สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามางัดอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผู้บ่าวของสายอยู่ตาพัง
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
อันมางัดหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ บ่ เยื่องเขียด หาหน่อไม้ <laughs> หาจับจิหลีดบ่
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย บ่หาอยู่หากินจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
ฝนตกน้ำห้วยก็ขึ้นเด้อพี่น้อง
บ้านนาครับพี่น้อง กรีดว่ะ
ชีวิตบ้านนอกบ่ คันสับทางนี้นะ ง่ายอยู่จัก นี่หน่อไม้กับพี่น้อง จักโตดหรืออิหยังมันโตดมันพี่น้อง มันพ้นสายตาเขาเจ้า มันก็เลยเหลือพี่น้องเอ้ย พาดเสียงกึกกึก จักมันใหญ่หรือจักฉับแก่เนาะ
มันแข็ง รัดแข็งโพด นี่
แน่
ปาดอะพี่น้องเอ้ย
เออ ยุงกัด
นี่พี่น้อง
อันบักใหญ่พี่น้อง
น้อยยามแล้งพี่น้อง น้อยหน้าฝน
ไป เฮาไปหาต่อพี่น้อง น่ะใหญ่เติบเนาะ
หาได้ยัง
สับ เสียงสับพี่น้องว่าสิใหญ่หรือน้อย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง มาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย มางัดทางงัดคือเก่า บ่ได้ไปสิใดมื้อนี้ <coughs> พาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิหมานบ่ สิได้บ่พี่น้อง มาลุ้นมาชมกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาเห็นแล้วอันหนึ่งพี่น้อง
กอหน่อไม้ก็บ่เป็นตาออกพี่น้อง สังเกตกอ
แห้งครับบ่ ตูดมันพี่น้องเอ้ย
จักสิใหญ่หรือสิน้อย เสียงอิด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 
ขาดแล้วบ่ นี่พี่น้อง
ตุดปุดอยู่
<laughs> ตูดมันพี่น้องเอ้ย หาหน่อมันยากยามนี่ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงเดือน 5 พี่น้อง เพราะว่าฝนฟ้าก็หากะตก ฝนฟ้าก็หากะลงพี่น้อง หากะตก
หากะตกสองเทื่อเนาะ
ใครอยู่มันยังออกให้กินซั่นพี่น้อง ถือว่าบุญเลยพี่น้อง ได้ซั่นนี่ก็ถือว่าโชคหมานเลยพี่น้องเอ้ย ไป ไปลุ้นอันใหม่กันต่อพี่น้อง ไป หาอันใหม่กันต่อ โอ้ย สับแก่จนจำ
จนเป็นไม้
สับคาตูดมาเลยจนนั่นคาปูดใหม่เลย
ไป
ไป ลุ้น
เห็นบ่พี่น้อง ตูดดำๆ เห็นอีก
แล้วพี่น้อง นี่นี่นี่
อันที่สองได้นี่พี่น้อง
สองขางพี่น้องมันออกมาสองขาง
ตูดดำๆเบิ่งก้อดูพี่น้อง จักไปชังบ่ได้เคี้ยวได้เคี้ยวไปชัง
ซับเลยซับเลยคะแนนโอ้ยอ่อนๆโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเนาะนางเอกสิตกตาพังหวยเลย
ได้แล้วขาวๆงามๆเลยพี่น้อง อ่อนๆเลย นี่ สองอันพี่น้องกอนี่อยู่คนละขางพี่น้องเอ้ยอ่ะ
ก็ฮอดบ่เคี้ยวเนาะ
ไป รุ่นอันใหม่ต่อพี่น้องเอ้ย
ไป ซับนะแม่
เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองอันพี่น้อง มานคักพี่น้องวันนี้มานคัก
เบิ่งสังเกตกอ
ก่อนสิซับกับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก่อน <laughs> เพราะว่ามันใกล้น้ำก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันออก
<laughs> ใกล้น้ำพี่น้องคันสิลงไปหมิ่นก็นางเอกยันกิ่งลงไปเลย
อันแรกพี่น้องอันแรก
อันแรกบ่
วางไว้นี่ก่อน
ก็สิให้พี่น้องเบิ่งก้อหน่อไม้หั้นนะ ก้อน้อยๆ มันใกล้อันตะฝั่งหวยเนาะมันเลยออกเนาะ
แมน
ก้อหน่อไม้ก็ได้ ฝนตกน้ำหวยก็หลายเติบไปได้บัดนี้
นี่อันที่สองพี่น้อง
อ้อยอันที่สองก็ได้
สองอันพี่น้อง ถือว่าใหญ่เลยแหละเพราะว่าหนาเลยนะมันหนาแรง
<laughs> เดือนห้าเดือนหก
<laughs> ได้สนิทก็ถือว่าใหญ่แหละอะ
ฝนกำลังตกเดี๋ยวมันก็ออกหลายแหละ
ไปรุ่นอันใหม่กันต่อพี่น้องเอ้ย
ไปลุยไปเลยๆ จนไหนเห็นอันที่สามอีกแล้ว
บ่เห็น เบิดเท่านั้น
เสาะอีกแล้วพี่น้องเขาจักสิเห็นหรือบ่
ต่อไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย นั่นเสือพ่ออ่ะ
จักสิ เอ้า
แล้วพี่น้อง นี่พ่อแล้วนี่
ว้าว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 
โอ้อันบางใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ขาวจั่วเลยนะนี่
ป้าเห็นบ่พี่น้อง
ขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ย
ป้าโธ
ขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่พี่น้องซับเลย
รับเลยบ่
ลุยเลย มาเนาะพี่น้อง
มานพี่น้องมาน เป็นนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่เนาะจังมานเนาะ ตามนะ นี่พี่น้อง
ปอ โธ
มันบางหมักพี่น้อง ใหญ่เติบพี่น้องเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ปิ่นทางน้ำมาดู
นี่
เออ
ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ.
ກາຍໄປກາຍມາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ນັ້ນນີ້ນະ ມາລຳເຈົ້າຂອງ.
ກາຍໄປເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາຍໄປຮອດພຸ້ນ ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງ ລົບມາອີກ <laughs> ລົບມາເພາະວ່າມັນບໍ່ມີທາງຂວາມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ຳຫ້ວຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມີຫວ່າງຂວາມຢູ່ຫວ່າງລຸ່ມພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິລົບມາຂວາມຫວ່າງລຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເທິງນະຢູ່ໄກ.
ປ້າ ຝັ່ງນະຂຽວອີ່ຫຼີ ຜູ້ຝັ່ງນະກະຂຽວເປັນຂຽວພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂວາມໄປຫາ ປະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ເອົາແລ້ວກໍຍັງຢູ່ບ່ອນເກົ່າເນາະ.
ຢູ່ສອງຂ້າງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຼາຍໜໍ່ສະບາຍ.
ເອົ້າ ສອງຊ້ອນ ເອົ້າ ສາມຊ້ອນ ເອົ້າ ເອົ້າ ຍາວໄປບາດນີ້.
ສອງ ສອງ ສອງ.
ສອງບໍ ປ້າ ຂາວຈັ້ວ.
ລົງມັນຄືໜ້ອຍແທ້.
ໜ້ອຍກໍເອົາ ມັນຂາວຈັ້ວ. <laughs> ໃສ່ງັດແລ້ວກໍໃສ່ສໍ້ຈອມເກັ່ງບໍ ເຈົ້າບໍ່ເອົາອັນນ້ອຍກ່ອນເນາະ.
ບໍ່ໃຫຍ່ດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫຍ່ ເພາະວ່າມັນຊ້ອນກັນເນາະ.
ແມ່ນ ຕຽມສັບມັນພີ່ນ້ອງ. ທາງໄປເຈາະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ໄປລຸ້ນກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ເອົາອີກອັນນ້ອຍໆນະ. ເບິ່ງກໍບໍ່ເປັນຕາຊິອອກ ແຕ່ກໍສອງສາມອັນເນາະ. ຄົນເສາະນະບໍ່ເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຈົນຊິປີນລົງຫ້ວຍ.
ສັບກໍໄດ້.
ໃຜກໍຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ ສັບທາງນັ້ນແຫຼະ ຫາກິນໄປແຕ່ລະມື້ບໍ ຄົນຈົນຊິຕຳກັນ ໂອ້ຍ.
ນ້ອຍໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ມັນຊ້ອນກັນມັນເລີຍນ້ອຍເນາະ.
ອັນນີ້ອັນເທິງ.
ໄປ ໄປກໍໃໝ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຖືກະຕ່າພີ່ນ້ອງ ຖືຄຸ ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບໄດ້ພີ່ນ້ອງ ພໍແກງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ປາ ຕາສວນໝາກພິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຫຍັງນະ ເກັບໝາກພິກບໍ່? ເກັບໝາກພິກພີ່ນ້ອງ ດົກຂະໜາດເນາະ. ດົກຂະໜາດ ເກັບເອົາແຕ່ໝາກສຸກມັນບໍ່ນະ? ເກັບເອົາແຕ່ໝາກສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເກັບຜູ້ດຽວນີ້.
ເກັບກັບປ້າ ລາວຍັງອັນນະ ລາວໄປແລ່ງກ້ວຍ.
ແດງຈຶ່ງເຄິ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໝາກສຸກທັງນັ້ນເລີຍ.
ເອີ ເອົາແຕ່ໝາກສຸກມັນ.
ເອົາໄປຂາຍບໍ່ ຫຼືເອົາໄປຕາກອັນນີ້?
ເອົາໄປຂາຍ.
ໄປຂາຍ ໂລເທົ່າໃດເກາະ?
ໂອ້ຍ ໂລຖືກໆນະ ໂລ 6000 ກີບ.
ໂລ 6000 ກີບ 20 ບາດບໍ່?
ເອີ.
ເອີ ໂລລະ 20 ບາດເນາະ.
ເອົາໄປປູກແລ້ວກໍໄດ້ຂາຍເນາະ ມັນຖືກຄືແພງກໍໄດ້ຂາຍ.
ໄປເລາະຂາຍບໍ່ ຫຼືຂາຍຢູ່ໃນໂຄງການ?
ຂາຍໂຄງການເຂົາເຈົ້າເອົາໄປສົ່ງ.
ເອີ ຂາຍຢູ່ໃນໂຄງການເນາະ ໂລລະ 6000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກໆໜຶ່ງ. ດົກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໝາກເຜັດທັງນັ້ນເລີຍ. ໝາກສີສະລຸສະບລາບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ ກຳລັງເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ ກຳລັງຊິກັບ. ຕອນນີ້ກໍ 8 ໂມງປາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ 9 ໂມງຍັງເລີຍ.
ກຳລັງແກງພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ເຮົາຫາມາ ກຳລັງແກງຕອນທ່ຽງພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຄື່ອງໃສ່ບໍ່ຄົບເລີຍ ໝາກອຶກໍໜ້ອຍດຽວ ຈະຄືຖ່ານເບິດບໍ?
ໃສ່ຖ່ານໃໝ່ ມັນໂຄດຢູ່
ໃສ່ແມ່ປາແດກນະ
ໃສ່ບ້ານແມ່ເອົາມາເອົາຕົວໃດ?
ແກງໃສ່ກະດູກພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຫັດເຂັມກໍບໍ່ມີເນາະ. ຫາວ່າຊິບໍ່ພໍແກງກໍຍັງພໍແກງຄືເກົ່າ. ຕ້ອງປາແດກລົງໄປ ແຊບເບິ່ງດູຫາ ນົວຢູ່ປາແດກ ໄຄກວ່າປາແດກຊຸມເຮົາຢູ່. ມື້ນີ້ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຄິ່ງໝໍ້ໜຶ່ງ ຄືວ່າໄດ້ຫຼາຍກວ່າມື້ນັ້ນເນາະ ມັນຄືໜ້ອຍ. ມື້ນັ້ນໄດ້ຍອດບັກໃຫຍ່
ມັນບໍ່ມາອັກເດ້. ເອີຍ ຈຸກ ໂອ້ຍ
ແນວຕ້ອງປາແດກກໍເບິດຄຸນນະພາບ ດອນອອກໄປນຳ.
ຕື່ນເບິດ.
ໃສ່ກໍໃສ່ຜັກຂະແຍງແຫ້ງເນາະ ຍາມແລງ.
ລືມອັນນັ້ນ
ຍັງຕູດເອັນຕູດເນາະ. ບໍ່ມີຜັກຂະແຍງຂຽວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຍາມນາ ອັນນີ້ເປັນຍາມແລ້ງ. ໝໍ້ຄືບໍ່ເບິ່ມໆມື້ນີ້
ມັນຈັ່ງບໍ່ແຕກ.
ແກງແຕ່ໜໍ່ໄມ້
ມັນແຫ້ງແລ້ວມັນບຶ້ມໆ
ກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ ກິນບໍ່ມີເບື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານບ້ານໆ.
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
ชิมดู
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงอ้าวยังให้เฮาซีมอยู่
ไปแต่กะ
มันคือบ่
บ่วงกะโอ้
สิ่งที่ขาดบ่ได้บ่ แถมพี่น้องใส่ไปแล้ว บักหลายๆเอาอีกแหละ เอาอีกแหละ
นัวอยู่เป็นนัวคือเป็นอันนี้
นัวแล้วไปนัวของแท้เด้อตัวนี้บ่แม่นของปลอม
คือมีเป็นนี่จ้ะ
แม่นเบิดแล้วบ่ตัวคือว่าโตบ่ โตของปลอมน่ะซื้อมาเนาะอันโตปลอมน่ะคือว่ายังแต่ยังในหลุมมันเบิดแล้วบ่
พวกตัวนี้ไว้จักสะ อ้าวแถม
เอาในทงหั่นน่ะจ้ะ
มีแต่แถมกับแถม
ได้จังบ่ตกแตกอยู่ พอแล้วน้ำตาล
อีกหน่อยหนึ่ง พอ หน่อยหนึ่งก็น้อยคักน้อยแหน่เนาะ
น้อยหนึ่งค่ะวะ ปลาแดกเบยค่ะก็ได้เนาะเมืองปลาแดกแกง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องยังแต่อันตื่มผักคะ ผักไทยจะเอิ้นผักแนวใดเนาะ
ถึงผักคาในแซ่บโลด
ตักออกให้ผู้บ่กินผักคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักคะบัดนี้ ผู้กินกับผู้บ่กิน อันนี้ตัวใส่ผักคะพี่น้อง กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว กึดเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บ่อยากใส่อีกเด้
ตักนะไหมใส่อีกนะไหม ปะโถ เรียบร้อยปรุงเรียบร้อยยังบ่พออันชูรสอยู่ว่าซั่น
พอเลยบัดนี้
ผมก็สิเบิดแล้วบ่เบิดญ้อนหยังดอก ปุยรั่วอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้อง
โจะๆเลยบัดนี้ แซ่บบัดนี้
ปะโถยังมีซีมอีกไปๆตักตักหิวแล้ว
ไปได้ไหมนี่
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่งเสื้อผ้าเรียบร้อย เฮาสิได้ไปกินกันเลยได้พี่น้องบาดนี้ ปาโธ่ ถ้วยตัวนั้นแม่นอันบ่มีผักคะพี่น้อง ถ้วยตัวนี้มีผักคะเนาะ ผู้กินกับผู้บ่กิน มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาทำคลิปเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิกินพี่น้องเอ้ย กำลังลงมือพี่น้อง
แม่เด้
มา มา
แบ่งให้พี่ให้น้อง
เอาบ่หุง
หาข้าวหุงเด้อ
พวกเนื้อมันคือออกเลย
โอ้ย นำมา สวัสดีพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยงกัน อีหยัง พอเวลากินข้าวคือพากันย้อมผม ย้อมดำเลย เมื่อกี้นะ แต่มันเยอะ ข้าวสวย
ข้าวหุงก็มีบ่นะ ข้าวสวยก็มีพี่น้อง บ่สวยได้เพลแหละพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
มันก็เอามา จะเอามาส่งพี่นะ เว้นคน
เว้นคนบ่ลิด
พ่อ
โอ้ ถั่วมาส่ง
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ หมอบ่ปาก แกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บ
มา มาพี่น้องมา โอเค ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ให้สิกินเบิดเบิด
ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย